นครเมืองน้อยครับ
ควันบินโปรยปลายบางๆตำแหน่งฝ่าเพื่อนๆ
ขนาดหน้าหกครับ
ไผ่สีทอง เบียดดีขวางดีครับ เมืองรุ่น
ตามลม มันจะได้อ้อมพ้นอีกบ่ดอกคนเอ้ย
บ่อยากจะลงใจดอกตอนนี้
เออมันอยู่สูงอยู่ดอก แต่มันออกไปแล้วจังไปรับอยู่ดอน
เป็นบังไฟแสนครับขนาดหน้าหกครับ ทีมงานนครเมืองน้อยครับ
คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆครับ
คู่แข่งจุดไปแล้วครับ
วางเป็นลำ
ชัยเจริญครับ ในสามร้อยห้าสิบครับ ชนกันขางละแสนสี่นะครับนี่
เบิ่งแล้วก็สิเป็นกวางดอนละดอกไอ้บ้าวเว้ย
เออ
อืมคอยเว้ามันก็ไปเป็นเป็นตาฟังเนาะบ่าวซำนี้
เออว่าสิว่าตะดอก
อืมคันว่าดอกก็เทื่อคืนน้ำลายอยู่ผมว่าพูดน้ำก้น
เออมันดองอยู่ตรงนี้
ครับกวางดอน
เป็นประโยคหางเป็นตะเวียนตัวฟาดเบาๆครับ
สองร้อยผ่าน
เจอกันครับ
หนึ่งครั้ง
ลอยตามลมปลิวตามลมไป
เบิ่งขนาดหน้าหกขึ้นฐานครับ
ดูกันไปเรื่อยๆ ไผ่สีทอง
ครับไต่กลุ่มควัน งองอ ลงมาพอประมาณครับเหลื่อมผ้าผ้ามา
ขึ้นไปตั้งตั้งงานบนฐานอีกแล้วครับ
คิดเป็นควันสีตอดๆครับหางมันอยู่ต่ำลงมาหน่อยเดียวครับ
เอาเวลาในตอนนี้นะครับเวลาในตอนนี้ขยับเข้ามาเป็นสี่นาทีผ่านไป
สองร้อยสี่สิบ
ครับ องศาทิศทางการลงกา เป็นหูว่าขามโดนแน่นอนพี่น้อง
ถ้าตั้งอยู่คันนี้หางบ่วิดครับ
เหลื่อมแมบแมบ
ต้องยับต้องไหมครับ
ตอนนี้อยู่ซื้อดอน
ครับ
ฟังคุณละ
ครับผมกำลังเดินไปหาดอน
มันสิมาลงหมองควนแล้ว
ด้านบนนั่นก็คือไผ่สีทองครับ
ควนหมองผาขาว
ทำเวลาเบาๆครับ
สองร้อยเจ็ดสิบผ่าน
เบียดด้านซ้ายของกลุ่มควันออกมาประมาณสามว่า
ผู้ข้างล่างเป็นผู้สั่งนะครับ
เป็นดากสีตอดตัวหมองมันซับฝน
เพราะว่าเพิ่นจะตั้งบั้งไฟคนข้างล่างเป็นคนเร่งครับ
ดากสีตอดหมองมันซับฝน สามร้อยผ่านไป ครับเด็กที่เป็นดอกเว้ย
อันไผ่สีทองกะลงมาฮอดนี่แหละครับ
เบิ่งนะครับตอนนี้สามร้อยสามสิบแล้ว
สามร้อย
อ่า
สามร้อยสามสิบคะแนน
บ้าวเพิ่นนึกทางไอ้ทางแยกเลยเด้อ
น่าจะอยู่เจ็ดสิบแปดสิบครับ
บ้าวดอกคุณกันเนี่ย
ไผ่สีทอง
มาแล้วครับมาแล้ว
อ่าโอเคครับ
เบิ่งกัน ผูกล็อก หางบังไฟต่อครับด้านนี้ครับ
ปล่อยรถปล่อยเครื่องมาอีกจะน้อยจะคนตกมาหากลุ่มควันเก่า
เป็นบังไฟแสนขนาดหนาหกของทีมงานนครเมืองหน่อยครับ
ห้าสิบพัน ครับเบอร์เดอร์นะครับเลขเก้าสิบแปดสี่ร้อยครับพัน
ตั้งในหัวกายฐานเลยด้วยครับนี่จะแตกต่างครับทอหาครับเบิ่งทอหาฐานนั่นครับ
เอียง ด้านซ้ายของกลุ่มควันจะขับลงมา
หัวนี่จะบ่กายฐานครับ
ปล่อยรถปล่อยเครื่อง
เบิ่งหัวทอหาทอหกนี่กายฐานไป
เจ็ดสิบพัน
บังนี่ไปเกือบเมตรครับ
ครับผม
ตอนนี้อยู่ขั้นตอน ผูกล็อกหางครับ
ครับฟิวเจริญขอฐานครับฟิวเจริญ
ขอแล้วครับขอแล้ว
ตอนนี้ได้
ครับยอดเยี่ยม
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับนครเมืองหน่อยครับ
เอาบังไฟเหลือสองบังสุดท้าย
เหลือขั้นตอนล็อกหางอีกเปาะสุดท้ายครับ
นะครับพี่น้องคุยกันครับขนาดทอหกทางด้าน
สองสี่หก
ฐานที่สอง
เจ็ดเปาะครับโอ้ยล็อกคักอีหลีครับ
นะครับ นครเมืองน้อย
เจ็ดเปาะเบิ่งแต่ละแต่ละเปาะครับกล้ามขึ้นเลยครับ
คุยกันเลยครับ
อ่ะ เอื้อย เอื้อยครับ เอื้อยคนสวย มีอยู่แสนหนึ่งครับ โอ้ส้นเดียวกัน น้องคนงาม
ล็อกเจ็ด ล็อกแปด
ว่า
โอ้ย ล็อกแปดเปาะนะครับ
มีอยู่แสนหนึ่งครับพอหกครับ
หกสาม
มามา
หกสามล็อกแปด
โอ้ราคานั่นมันเอาเลยมันนะ มา ราคาของ ชัยเจริญเนาะ สามสิบหกสิบ
<laughs> คือบ่ถามเพิ่นแหน่จะเพิ่นสิได้ปานหรือบ่ได้
นะฐานะค่าเพิ่นเพิ่นเอาเลยนะครับ พอเป็นคู่แข่งกัน
ขันปอที่แปดครับ
อ่ามาครับ มีจุ่มนี่ละ โอ้หูอื้อแล้วจุ่มนี่
กล้ามขึ้นเลยเด้อครับ
เอาไปไอ้เสียหน้าเพิ่นมามามาคุยกันเพิ่นนี่ครับเพิ่นนี่
ล็อกแปดปกสามครับ ข้องหา
สตาร์บ่น้อยนานะครับ
ราคาเดียวกันครับกับชัยเจริญครับสามสิบหกสิบครับ
หนึ่งแสนบาท
ราคาเดียวกันเลยครับ ขยับออกมาไกลเติบนะครับเพราะว่า
หนึ่งแสนบาทครับ
ผมต้องขยับมาไกลเติบครับว่าเมื่อกี้นี่เสียงนี่แสบหูเลยครับ
สามสิบหกสิบ เลขเดียวกัน
เลยขยับออกมาไกลเติบครับ
แสดงว่าเวียงซ้ำกันนะครับ
ราคา
โชคไผหมากมัน
สร้างครับเลขกำกับครับสามร้อยสามสิบหลักสามร้อยหกสิบคือกันครับชัยเจริญครับ เงินสร้างหนึ่งแสนบาทครับ ไอ้ชนหางนะครั้งละแสนหาครับไปกับสามแสนแล้วชนหางกับชัยเจริญ ชัยเจริญจบไปก่อนแล้ว
ครับบอ
ชัยเจริญในสามร้อยห้าสิบ
บอรอเด้อ ผมว่าเลขนี่มาตรฐานครับ ที่หนึ่งสตนสายไส้กับตอนสุดท้าย นาทีระทึกใจนะครับกับทีมงาน นครเมืองน้อยใช่ บวกใช่
รุ่งทอง
นะ ใช่เจริญ ฟังคุณฟังนี่ใช่บวกใช่ลมทองตุ้มหากันนะครับ แต่ว่าสร้างมันมาเด้ออย่าไปว่าเพิ่นนะครับเอฟซีเพิ่นแข่งกันเองนะครับ
ใช่ลมท่องใช่ลมท่องตุหางครับ ชัยเจริญครับ
ช่างไม่มีอะไรกันนะครับ ไม่ว่ากัน เอฟซีแข่งขันกันนะครับ
ถอยมาไกลเลย
อย่างไร
มันมาไกล
เออ ครับ สอง สอง หนึ่งไป
โอ้ หางนอกครับหางออกมาเล่นไปแหละหางนอกครับมันแห้งไหลครับ
ขับแห้งนะครับแห้งท่าน ขับแรงเร็วแรง
หมุนบ่ไหวครับ หางออกมานอกเลยครับ
หางนะครับ แห้งเราหางเอาบ่ไหวครับหางมีส่วนครับครับ
ไหลยาวเลยครับ
หางบ่ไปน้ำ
หางนี่
ไปได้ละบ่ขาด
ไป
ของไฟมันแห้งครับแล้วก็หางก็อ่อนเลยครับ
กัน
ข้อหางมีรอยนอกก็เลยล่ำดาบครับ
หางบังมือว่านไปแล้วครับขอโทษ
ไหลยาวครับ เอาใจซอยในบางนาครับอาจารย์สร้างครับ
อาตอนเราจะฐานงานนะครับไปช่วงไปปลายวืดวาดนะครับแล้วก็ล่ำดาบหลายรอบลงโตไหลครับ
สู้แล้วครับ สู้แล้วครับสู้บ่ไหวครับ
ของใหญ่นะครับ
บางนาสู้ไหมครับ
อย่างแบ่งทองไหลนะครับมึงหน่อยก็ดีกลับบ้านได้
แพ้ขาดร้อยครับแถมแผลตัวหางอีกครับแผลตัวหางกะ
ครับว่ากันนะครับใจซอยนะครับทางทีมงาน นครพนมนะครับ
แผลตัวหางอีกแสนหาครับ
ยังจะได้แก้มือล้างตาด้วยนะครับ
แผลราคาอีกแสนหนึ่งครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ ในแมตช์ต่อไปไฟต่อไป คู่นี้ต้องมีรีแมตช์นะครับ
คู่นี้ต้องได้มีการ
บางเรา
แก้มือการล้างตากันดีครับ
เออพวกนี้หมูหมดหรือยังลูก
ยังยัง
หมู ยังเหลือนิดนึงว่ะยังตัวนึงว่ะ
เหลือแต่หมูกรอบ
โอ้แล้วแต่หมูกรอบหมูหันหมดแล้ว
ครับผมเหลือหมูกรอบอยู่
หนักเลยนะครับ เอาใจซอยอาจารย์สร้างบางนาครับ
อ่าผู้ที่สั่งหมูกรอบไปสองโตเสร็จแล้วท่านมาเอาเด้อ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองกำสองฝ่ายครับ
คนที่สั่งหมูหันไว้สองตัวเสร็จแล้วครับมาเอาครับ
เหลือภาพภาพนะครับ
นี
ขอแสด่งความเสียใจกับ ทีมงานของนครเมืองน้อยเป็นกำลังใจให้ครับในแมตช์ต่อไปครับ
หันหลังกลับหันหลังกลับ
ทำเวลาอยู่ ตรงนี้ครับ
ไปไปคุยบางคนเลยนะครับ
รอฟังนาทีไอ้เวลา
บางซอยหน้าทาง
เลยครับ
อำเภอแค่ติดต่อก่อน
รอฟังเวลาสุดท้ายครับ
อ่ะ
ยังทำเวลานะครับ
ยังทำเวลาครับ ตามลงมา
ฟังเวลาสุดท้ายครับ
เต็ม หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนน
หนึ่งร้อยแปดที่หาคะแนนครับเอาใจซอยอาจารย์สั่งบางนาครับ
ครับผมพี่น้องครับเชิญทางฟังนะครับมา